And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the
สวัสดีครับ เรากลับมาชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 แชมเปี้ยนลีกหรือ บี ซี แอล กันต่อนะครับซีซั่นที่ แปดสิบเจ็ด ซีซั่น full team สโมสรปัจจุบันนะครับก็เดินทางมาถึงคู่ชิงชนะเลิศแล้วนะครับวันนี้เราจะได้เห็นแชมป์หน้าใหม่นะครับระหว่างคุณโทนี่ครับจะเล่น full team ปารีสแซงต์แชร์แมงครับพบกับคุณโอซึ่งคุณโอจะเล่น full team แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทั้งคู่ยังไม่เคยคว้าแชมป์มาก่อนเลยไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับ โทนี่ครับ ฝากเชียร์ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมโอ มาจากคอนแวนต์คลับ ฝากเชียร์ด้วยนะครับ
มาดู line up กันก่อนนะครับฝั่งเปเชของคุณโทนี่ครับใช้ สี่ สาม หนึ่ง สอง ผู้รักษาประตูเป็นจิรจิตดอนนารุมาครับคู่เซนเตอร์เซร์คิโอ รามอสกับมาร์ควินยอสนะครับแบ็กซ้ายเป็น best player บอลเงินนะครับนูโน่เมนเดสแบ็กขวาอัสลัฟฮาคิมีครับมิดฟิลด์ตัวรับมาโกไวลติครับมิดฟิลด์ตัวกลางจอร์จินิโอไวนาดุมครับกับอีดิซาเกนะครับมิดฟิลด์ตัวรุกเนมาครับคู่หน้าเป็นเลียเนลเมสซี่นะครับตั้งเป็นหน้าต่ำยืนคู่กับคิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับทางด้านแมนยูของคุณโอครับใช้หลัง ห้า เลยนะครับ ห้า สอง หนึ่ง สอง นะครับผู้รักษาประตูเป็นดาวิดเดเคอาร์ครับเซนเตอร์ สาม คนนะครับแฮร์รี่แม็กควายนะครับลาเฟวาลาแล้วก็วิกเตอร์เลนเลิฟนะครับผมแบ็กซ้ายลุคชอแบ็กขวาอารอนวันบิสซาก้าครับมิดฟิลด์ตัวรับเนมันยามาติสครับมิดฟิลด์ตัวกลางพอบ็อกบามิดฟิลด์ตัวรุกบูโน่แฟร์นันเดสคู่หน้าเป็นคริสเตียโนโรนัลโดครับยืนคู่กับเอดิสันคาวานี่นะครับผมอ่ะนี่เป็นการชิงชนะเลิศซึ่งทั้งคู่เนี่ยเข้าชิงชนะเลิศครั้งแรกด้วยนะครับไม่ว่าใครจะคว้าแชมป์ก็เป็นแชมป์แรกของทั้งคู่เช่นกันนะครับระหว่างปารีสพบกับแมนยูเกมเริ่มครับทางฝั่งคุณโทนี่เคลียร์ก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวามากับชุดทีมเหย้าของปารีสนะฮะชุดสีเข้มน้ำเงินเข้มนะครับส่วนแมนยูของคุณโอครับบุกจากขวาไปซ้ายมากับชุดเสื้อสีแดงนะครับ ซีซั่นนี้เป็นซีซั่น full สโมสรปัจจุบันนะครับจะต้องใช้นักเตะชุดปัจจุบันยุคปัจจุบันอัปเดตตามชีวิตจริงเป๊ะๆเลยนะฮะมาดูจังหวะเอ็มบัปเป้ครับหลุดนะมีโอกาสได้กวนไล่ลูกเดียวโอ้โหชนคอนเสาครับตัวซับแกไม่ถึงแกติดบล็อกบาร์ เกือบจะได้ประตูขึ้นนำก่อนเลยครับคุณโทนี่จากการหวดวอลเล่แหมอย่างสะใจนะครับของเอ็มบัปเป้ครับ เอาละครับคุณโอจะสวนบ้างแหมแต่หมุนตัวตวัดตรงนี้ก็ลึกไปถึงดอนนารุมมาครับอย่างที่บอกนะครับนี่เป็นซีซั่น full สโมสรปัจจุบันนะครับผู้แข่งขันจะต้องใช้นักเตะตามชีวิตจริงเลยนะครับอย่างแมนยูเนี่ยดอนนี่ฟานเดเบกย้ายยืมตัวไปก็เล่นไม่ได้นะครับผมมาซิยาก็เช่นกันจังหวะเอ็มบัปเป้โอ้ จังง้างยิงเอ้าไม่ฟาวครับ โอ้โหโดนบอลเลยครับนั่น <laughs> ไม่ได้ฟาวครับเอ็มบัปเป้โดนเสียบจากด้านหลังฮะ แล้วเป็นบอลบุกของคุณโอเลยครับพลิกได้หรือเปล่าครับซานโชไม่ได้ยังไปกวาดบอลเก็บมาได้ครับมาติสบ็อกบา ไอ้ข้างในมีบูโน่โดนแวรติครับ ล้วงบอลจากด้านหลังแล้วเป็นบอลของปารีสไป ได้บุกอีกครั้งหนึ่งครับคุณโทนี่เอ็มบัปเป้งัดลูกนี้เมสซี่ครับทางออกมาด้านข้างเมสซี่ไหลตรงนี้โอ้โหไม่ถึงเลยครับ ไม่มาตามนัดมาช้าไปหน่อย ก็แลกกันอยู่นะครับสิบห้านาทีแรกครับ โอกาสก็ยังเป็นฝั่งของคุณโทนี่นะครับผมที่มีโอกาสใกล้เคียงกว่านะครับจากลูกยิงของเอ็มบัปเป้ครับเอ็มบัปเป้ตวัดลูกนี้อีกทีนึงไม่ได้ครับเล่นเป็นหน้าคู่นะคู่กับเมสซี่นะครับแล้วก็ตั้งเป็นหน้าต่ำนะฮะ จังหวะสวนของคุณโอก็แหมก็ยังไม่ถึง คู่หน้าเหมือนกันนะครับแต่ว่าตามกราฟิกตอนแรกจะเป็นคาวานี่กับโรนัลโดนะครับแต่เหมือนจะใช้เป็นซานโชนะฮะยืนเป็นกองหน้าเลยนะครับแล้วก็ผู้รักษาประตูเป็นดีนเฮนเดอร์สันนะครับโยนเข้าไปลูกนี้ผ่านไปหมดเลย ใส่เซนเตอร์มาสามคนเลยนะครับคุณโอ อ้าวแต่ออกบอลขึ้นบอลไม่ดีครับวานบิสซาก้าเข้าทางไวนาดุมครับให้เอ็มบัปเป้ดีดมาตรงนี้โอ้โหเมสซี่ไม่เล่นบอลครับ เอ ไอ Cursor มันอยู่ที่เนย์มาร์ครับเหยาะๆมองดูบอลอยู่นะเมสซี่ อ้าวแต่ขึ้นเกมก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับคุณโอ ไวรัติเบิร์นเมสซี่ให้เนย์มาร์ติดแม็กควายครับ บ็อกบา พยายามต่อบอลขึ้นหน้าไปอาจจะลำบากนิดนึงนะครับตัวรุกเนี่ยมีน้อยนะฮะ ไม่ถึงกองหน้าอีกแล้วครับโดนดักกลับมาไวนาดุมให้ เอ็มบัปเป้ตวัดตรงนี้เมสซี่ไม่ถึงฮะก็ยังไม่ผ่านเซนเตอร์ของคุณโอนะครับมีกันสามคนผ่านคนนึงก็เหลืออีกสองไวนาดุมฉกได้อีกแล้วครับแล้วจ่ายไหลแม็กควายบังมิดเลยครับเข้ามือของดีนเฮนเดอร์สัน ผ่านไปครึ่งชั่วโมงนะฮะก็เหมือนฝั่งของปารีสคุณโทนี่จะทำเกมลุกได้มากกว่านะครับมาดูจังหวะคู่หน้าของคุณโอไม่ได้ครับยังเก็บได้อยู่ครับซานโชให้โรนัลโดป็อกบาจะดีดคืนข้างในยังได้อยู่ที่ซานโชครับบูโน่โอ้โหโดนชนแล้วบอลไปเข้าทางเนย์มาร์ครับเอาละครับไวนาดุมเอ็มบัปเป้ฝากโอ้ยรีบฝากไปหน่อยครับดอกเบี้ยยังไม่ขึ้น <laughs> อ้าวแต่ไปขโมยคืนมาได้ครับเอ็มบัปเป้เมสซี่ข้างหน้ามีดักอีกคนจริงๆเลยโอ้โห เซนเตอร์สามคนนะผ่านไปสองยังเหลืออีกหนึ่งฮะ แต่ก็ยังติดมือของดีนเฮนเดอร์สันนะครับ ลูกเตะมุมของเนย์มาร์ครับปั่นก้อยปาดเข้าไปได้โขกไม่ถึงอะแล้ววอลเล่ลูกนี้ครับแวรติ มาติสมงเคลียร์มานะครับเข้าทางปืนแวรติ แต่ไม่ฉลับใครนะครับไม่เข้ากรอบฮะไม่ได้เตะมุมครับ สามสิบเจ็ดนาทีผ่านครับคู่ชิงชนะเลิศก็ยังศูนย์ศูนย์อยู่นะครับ บอลนัดเดียวเนี่ยแหมมัน มันไม่เป็นใจมันก็ต้องเล่นต่อไปอะไรอะไรก็ต้องเล่นต่อไปยิงอัดเลยได้มาเข้าซ้ายให้ ยังมีแม็กควายดักอยู่แต่ออกบอลไม่ดีครับแล้วมาอีกแล้วครับเมสซี่ข้างในมีรออยู่แล้วดีดปั่นโอ้โห ปั่นไม่พอครับบอลมันเหมือนไม่ค่อยปั่นนะ พยายามเน้นบรรจงเท้าซ้ายนะครับเมสซี่ ดูลินเดเลิฟโอ้โหวิ่งตามมาแล้วปั่นไม่มากพอครับบอลไม่ออกสกรูเท่าไหร่นะครับออกกรอบไปเลย ยังไม่ได้ประตูครับคุณโทนี่ พยายามจะเปิดสกอร์แรกให้ได้ครับก็บุกอยู่ เหมือนจะมากกว่าพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ คุณโอก็อาศัยจังหวะสวนกลับอยู่แต่กับบอลไม่ค่อยไปถึงกองหน้าครับมาอีกแล้วครับลึกไหม ดีเนสันครับ คุบบอลไปเหลือสองนาทีสุดท้ายแล้วครับครึ่งแรกแม่ ยังไม่มีสกอร์ครับ บอลแข่งนัดเดียวนะครับบางคนอาจจะมองว่าเอ๊ะนี่นัดชิงหรือเปล่าแหมคือ ไม่มีใครที่จะสามารถเล่นเป็นใจได้หมดทุกนัดแล้วครับบางทีมันก็ต้องมีสถานการณ์แบบนี้บ้างไม่ได้ครับ <laughs> นี่แหละครับถ้าเป็นเราก็คงต้องบอกว่าไม่มีใครเล่นแล้วถูกใจทุกนัดนะจะเล่นเก่งเล่นเข้าทางมือเราทุกนัดเป็นใจเราทุกนัดเป็นไปไม่ได้นะครับมันก็ต้องมีสถานการณ์แบบนี้นะครับแต่ว่าเหตุการณ์นี้มันมาเกิดขึ้นในนัดชิงชนะเลิศซะด้วยนะครับ แล้วก็ครึ่งแรกผ่านไปนะครับก็ต้องดูว่าครึ่งหลังจะเป็นแบบนี้เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับคุณโทนี่มีโอกาสยิงมากกว่านะครับแต่ก็ยัง ไม่ได้ประตูนะฮะยังศูนย์ศูนย์อยู่นะครับคุณโอยังไม่มีโอกาสได้ยิงเลยนะครับมีโอกาสสวนกลับไปบ้างบางจังหวะนะครับแต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้ยิงเลยนะฮะ บอลแข่งนัดเดียวนะครับนัดชิงชนะเลิศครับ ถ้ายังเสมอกันอีกนะครับก็ต่อเวลาพิเศษครับและถ้ายังตัดสินไม่ได้ก็ดวลลูกจุดโทษไปเลยนะครับอ่ะต้องมาดูในครึ่งหลังกันต่อครับรูปเกมจะเหมือนเดิมหรือเปล่าครับ ไม่มีการเปลี่ยนตัวสำรองนะครับผมเกมเริ่มแล้วนะครับแมนยูเคลียร์ก่อนโรนัลโดแหมจับยาวแล้วพยายามที่จะ speed บอลไปโดนกระแทกครับ บอลมาถึงไวนาติครับไวนาดุมจะเบิ้ลต่อข้างหน้ามีเอ็มบัปเป้ครับโดนขวางอยู่บอลเข้าทางนูโน่เมนเดสครับให้ไวนาดุมไม่ถึงมันเลยไปหาบูโน่ฟาร์นันเดสครับซานโชยังยืนหน้าคู่กับโรนัลโดอยู่นะครับยังใช้คู่หน้าเป็นคู่นี้นะฮะฝั่งของคุณโอ แต่ว่าพยายามตั้งใจจะทำชิ่งแล้วมันไม่ถึงครับมาถึงโรนัลโดอีกครั้งหนึ่งแหมงัดลูกนี้แหมจะเก่งๆกันหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ ไอ้ขาดขาดขาดกันเกินกันไป เนี่ยคุณโอยังไม่มีโอกาสได้ยิงนะตอนนี้ บอลไปถึงไวรัติครับในขณะที่คุณโทนี่ก็พยายามบดอยู่จะเอาประตูแรกให้ได้ครับเอ็มบัปเป้จับลูกนี้พลิกเอ็มบัปเป้ยิงสักทีไม่ยิงครับแม่มันมีสองคนอยู่ตรงนั้นครับ แม็กควายมา ทำลายจังหวะไปได้นัดนี้มันติดติดขัดขัดกับนัดชิงรอบรองนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับรอบรองของคุณโทนี่เนี่ยเอาชนะคุณจอมแชมป์หกสมัยมาได้ สามสอง นะครับส่วนคุณโอเอาชนะคุณแบงค์มาได้หกถึงหกหนึ่งเลยนะครับ โอ้โห คือยิงมาเยอะตั้งแต่รอบแรกๆนะครับเท่าที่ดูประวัติการแข่งมาแต่ว่ามานัดนี้เหมือนจะเท้าฝืดกันนะฮะยังยิงประตูไม่ได้ครับ อย่างที่บอกไปฮะเราไม่สามารถเล่นได้ถูกใจเราทุกนัดเลยครับ ตอนนี้คุณโอยังไม่มีโอกาสได้ยิงนะครับตั้งรับอยู่พอจะสวนแล้วได้หรือเปล่าจังหวะนี้ซานโชจะคืนโรนัลโดก็ไม่ได้ นั่นแหละครับก็พยายามแต่งไปจังหวะสุดท้ายพื้นที่สุดท้ายยังไม่มีโอกาสได้ยิงครับคุณโอ เนย์มาร์ เมสซี่ต้องลงมารับบอลตรงนี้แหละครับเมสซี่ให้ที่เอ็มบัปเป้ได้หรือเปล่าสลัดแม็กควายแม่ ผ่านวารานได้ยังมีแม็กควายดักอยู่ข้างหน้าครับอ้าวแต่บอลเข้าทางเอ็มบัปเป้ปั่นตรงนี้โอ้โหติดบล็อกครับบอลฉลับออกหลังไปเลย ยังไม่ได้ครับ คุณโทนี่เนี่ยมีโอกาสยิงอยู่ คนเดียวนะฮะคือบุกมาได้ยิงบุกมาได้ยิงนะครับแต่ก็ติดบล็อกบ้างสลับติดเซฟบ้างออกกรอบบ้างนะยังไม่ได้ประตูฮะคุณโอนี่ก็รอสวนกลับอยู่นะครับเป็นลูกเตะมุมของ ปารีสนะครับ จะว่าไปจะเป็นการดวลกันจะเป็นการพบกันระหว่างเมสซี่กับโรนัลโดก็ว่าได้นะครับเนี่ย <laughs> เรียกเพื่อนมาแต่ไม่จ่ายครับปาดเข้าไปโถมมงโอ้โหก็ยังไม่ได้ครับเอ็มบัปเป้ขึ้นคนเดียวดูครับ มันมีข้างหลังหนุนอยู่แต่แม่ก็ขึ้นมาแบบนี้เนี่ยโอกาสน่าจะเข้ากรอบสูงเลยทีเดียวแต่ว่ามงออกกรอบไปครับเอ็มบัปเป้ ยังไม่ได้ประตูขึ้นนำครับคุณโทนี่แล้วแม่จะ เจ็ดสิบนาทีแล้วนะครับยังไม่มีประตูเลยฮะนัดชิง ศูนย์ศูนย์ ครับ มาดูจังหวะของคุณโอบ้างครับให้โรนัลโดฉลับฮาคิมิอ้าวเก็บไปอยู่โรนัลโดยิงเข้าไปเลยโอ้โห หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอกาสครั้งแรกของคุณโอเป็นประตูไปเลยครับจากคริสเตียโนโรนัลโด โอฮาคิมิเก็บบอลไม่อยู่ครับเหมือนไม่มีอะไรนะครับจังหวะนี้จะจ่ายจะติดหลัง แล้วบอลฉลับเป็นใจไปเข้าทางฮาคิมิแต่เก็บบอลไม่อยู่เคลียร์บอลไม่อยู่นะครับโรนัลโดไปกวาดบอลมาแล้วยิง ยิงก็ไม่ได้รุนแรงอะไรนะฮะแต่เหมือนตั้งใจจะยิงปั่นด้วยนะครับนี่ติดหลังจังหวะหนึ่งนะครับ แล้วบอลไปเข้านักแข้งของฮาคิมิ แต่โรนัลโดอยู่ตรงนั้นแหละครับไปเก็บบอลมาแล้วปั่นหนีมือดอนนารุม่าครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับคุณโอขึ้นนำคุณโทนี่ฮะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของคุณโอครับหนึ่งฮะปารีสของคุณโทนี่ครับศูนย์โอ้โหนาทีที่หกสิบเก้านะครับบทกันมาเนี่ย เกือบเจ็ดสิบนาทีเนี่ยคุณโทนี่มีโอกาสยิงอยู่ฝั่งเดียวเลยนะฮะคุณโทนี่ซัดไปตู้มเดียวเข้าเลยฮะ โอ้โหเอาละครับ นี่แหละครับฟุตบอลครับแต่เวลายังไม่หมดนะครับปารีสของคุณโทนี่เนี่ยส่ง สามตัวรุกสำรองลงมานะครับ จะมีผลต่อรูปเกมหรือเปล่าฮะ best player ค่าพลังไม่สูงไม่เก่งไม่โกงนะครับ ไม่สำคัญแล้วครับตอนนี้ใส่ลงมาก่อนครับเอ็มบัปเป้ถูกถอดออกไปนะครับยูเดนเด็กซ์เลอร์นะครับลงมาเมสซี่ถูกถอดออกไปดิมาเรียลงมานะครับ แล้วก็เนมาถูกถอดออกไปครับส่งอันเดเอเรล่าลงมาแล้วไปเสียบเลยฮะเด็กซ์เลอร์ จังหวะไหลแล้วโดนเหลืองเลยก็กดยิงแล้วครับจังหวะต่อเนื่อง ไหลแทงเข้าไปด้านในฮะมาถึงลงมาไม่ถึงนาทีเลยใช่ไหม <laughs> ไปเสียบโอ้ไปเสียบแม็กควาย ก็บอลมันไหลมาตามน้ำแล้วครับ กดยิงไปกัดกดเสียบเฉย <laughs> แม็กควาย แมนยูก็มีเปลี่ยนเหมือนกันนะครับคุณโอ บ็อกบาถอดนะครับผมส่งแม็กโทมิเนลงมาครับ ใบเหลืองใบแรกครับเป็นของยูรานเด็กซ์เลอร์ครับ เป็นบอลของแมนยูแต่จ่ายตรงนี้ติดลามอสครับ ดิมาเรียเอาแล้วครับแล้วเอาจะจ่ายโอ้ ไม่รู้ใจกันครับ ขาดไปเยอะเลย เอ้าแต่เข้าทางดิมาเรียอีกครั้งหนึ่งไปได้หรือเปล่าไม่ได้ก็ติดแม็กควายแหมเหมือนจะใช้ skill หรือเปล่าไม่ติดซานโชเล่นสั้นๆครับคู่หน้ายังเป็นคู่เดิมนะครับแมนยูซานโชกับโรนัลโด ปินเนี่ยสลับลามอสช้าไปแล้วโอ้โหเกือบโดนโรนัลโด ยังไงต้องแก้ไขครับ แต่ที่สำคัญตอนนี้ต้องขอประตูเลยครับคุณโทนี่ตามอยู่หนึ่งลูกครับไวรัตตีโอ้มันเนี่ยขาดขาดเกินเกินไปนะปารีสของคุณโทนี่ ซานโช บูโน่ ฟาร์นันเดสครับให้ที่โรนัลโดตวัดคืนมาโอ้ก็ติดเหมือนกัน แหมนัดนี้ทั้งคู่นี่คืออาจจะแบบหงุดหงิดกันพอตัวนะฮะ <laughs> ทำอะไรก็ไม่ได้ดังใจ เหลือสิบนาทีครับยังไม่แน่ครับบอลเป็นของแมนยูแม็กโทมิเน่ โรนัลโดโอ้โดนเอเลล่าครับขโมยมา มาถึงไวรัติเอาละครับต้องเน้นหน่อยฮะคุณโทนี่ไวนาดุมครับแด็กซ์เลอร์หมุนให้ตรงนี้ดิมาเรียจับบอลแรกสวยดิมาเรียไป เบียดอยู่กับคนนี้แล้วคนนู้นมายุ่งด้วย <laughs> วารานมาช่วยเสริม ยังเก็บได้อยู่ครับแมนยูแต่เบิ้ลตรงนี้ก็จ่ายพลาดอีกครับดักซ์เลอร์ให้ที่ดิมาเรียติดดินเดเลิฟอีก จะว่าแน่นก็ก็แน่นระดับหนึ่งนะครับเซนเตอร์สามคนของแมนยูคุณโอนัดนี้จ่ายไปแล้วติดหลายจังหวะเหลือเกินแด็กซ์เลอร์ให้ดิมาเรียฉลับยังได้อยู่ไหมเอาไม้กวายหาบอลไม่เจอดิมาเรียโยกนิดนึงโยกไปขวาครับเครให้ฮาคิมิเปิดเข้าไปได้โคกโอ้ชนคานโอ้ยังไม่ได้ประตูครับคุณโทนี่ยังมาต่อครับเวลติโอ้โหแล้วทดสองนาทีจะหมดแล้วครับเอเลล่าเอายังไงต้องหมดแล้วเพสุดท้ายแน่นอนครับไวนาดุมให้นูโน่เมนเดสเปิดติดวันบิสซาก้าเปิดไม่ได้แล้วเวลาจะหมดแล้วครับบอลมาถึงตรงนี้อาจารย์อาจารย์เป่าเลยฮะอมนกหวีดหมดเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันไป โอ้โหเขาบดอยู่ทั้งเกมแล้วครับคุณโทนี่ แต่ไม่ได้ประตูสักทีฮะยิงออกกรอบยิงติดเซฟยิงชนคานโอ้โหแล้วโดยเฉพาะห้านาทีสุดท้ายช่วงทดเจ็บนี้คือ ไปมงชนคานอีกนะครับ แม่นึกว่าจะได้เห็นการต่อเวลาพิเศษครับเอาหน้าจอดำไปเลย แต่เราทราบผลแล้วนะหน้าจอดำก็ ก็ต้องอิงตามนั้นแหละครับไม่ใช่การเล่นออนไลน์ฮะ <laughs> เฮ้ย ดำเฉย โอ้โหแต่คุณโอ มีโอกาสยิงครั้งเดียวนะครับน่ามาแล้วครับครั้งเดียวจริงๆเป็นประตูไปเลยนะครับจากคริสเตียโนโรนัลโดนะครับผมแต่ครองบอลในใกล้เคียงกันแต่คุณโทนี่เนี่ยยิงไปเจ็ดครั้งเข้ากรอบแค่หนึ่งครั้งนะแล้วก็ไม่เป็นประตูนะครับ ว้า โอ้โหแต่ว่านี่แหละครับฟุตบอลครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับในขณะที่รอบก่อนหน้านี้ทั้งคู่เนี่ยยิงกันมาเยอะพอสมควรคุณโทนี่ก็ชนะคุณจอมมาได้ในรอบรองนะฮะคุณเอ่อโอก็ชนะคุณแบงค์มาได้ถึง หกหนึ่ง แต่นัดนี้เนี่ยแหมก็มีโอกาสยิงครั้งเดียวแต่เป็นประตูไปครับและก็ทำให้นะครับคุณโอคว้าแชมป์ บี ซี แอล เป็นครั้งแรกได้สำเร็จนะครับเข้ามาชิงครั้งแรกก็ได้แชมป์เลยนะครับกับฟูลแมนยูครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ